สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าอยู่กับผมนะครับบิวเพชรยนต์นะฮะวันนี้มี D-Max สี่ ประตูมาให้รับชมนะครับ เป็นตัว X Series ด้วยนะฮะสองอ่าปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับ D-Max ตัวนี้นะครับอ่า D-Max ยกสูงนะครับ สี่ ประตูนะฮะ X Series ด้วยนะฮะปี สองพันสิบแปด นะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับ ความสวยความงามของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามนะฮะกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมจะนำมารีวิวทุกวันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ สี่ ประตูนะฮะอ่าเป็น สี่ ประตูยกสูงนะครับ X Series เรียบร้อยแล้วนะฮะใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าใหม่มากใหม่เพียง สี่หมื่น เท่านั้นนะครับอ่ะใหม่ยังไงเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับรถเอี่ยมๆเลยนะฮะสำหรับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะครับมีไฟอ่า แอล อี ดี Daytime Running Light ด้วยนะครับตรงนี้แต่งมาอ่ะนี่เป็นไฟ bi-beam ไฟลูกแก้วแบบนี้เลยนะฮะไฟ bi-beam นะครับโอเคมาพร้อมกับไฟตัดหมอกในกันชนนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะเป็น X Series นะครับเขามีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ X Series นะฮะนี่นะฮะสเกิร์ตหน้านะครับอ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะโอเคกันชนหน้านะครับตกแต่งมาลายพิเศษนะครับสำหรับ X Series โดยเฉพาะเลยนะครับเป็นแบบนี้นะฮะอ่าสวยๆนะฮะเป็นสี Ghost อ่าเป็นสี Ghost Black แบบนี้นะฮะอ่านี้เป็นสีเทานะฮะอ่ะนะครับสวยๆแบบนี้เลยอ่ารายละเอียดของตัวรถนะฮะ X Series มองเห็นกันชัดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อไปนะฮะสำหรับล้อนะครับเดี๋ยวพามาดูล้อแม็กอ่าเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดจากโรงงานนะครับเป็น two-tone ปัดเงาแบบนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้ยดูแบบว่าทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับสำหรับ X Series ตัวนี้นะฮะอ่าเป็น หนึ่งจุดเก้า นะฮะ หนึ่งจุดเก้า X Series ตัวนี้นะฮะโอเคมาดูกันต่อที่ซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คนะฮะนี่นะครับเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรอยซีลเม็ดอาร์คยังเห็นกันอยู่กลมๆแบบนี้เลยนะฮะตัวรถเนี่ยผมพยายามพาดูทุกจุดนะครับอยากให้มั่นใจนะฮะตั้งแต่ดูคลิปเลยนะครับถ้าชอบก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับค่าตัวเจ้าตัวนี้นะฮะอ่า D-Max นะครับ X Series นะฮะปี สองพันสิบแปด เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับอ่า เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะราคารถสวยๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสีขาวนะฮะอ่ะกระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะฮะมือเปิดนะครับกุญแจเป็น Smart Entry นะฮะอ่า มือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะกระจกทุกบานนะครับ ไม่มีแตกนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับโลโก้ Isuzu อ่ะสติกเกอร์อะไรก็ติดอยู่กันครบนะฮะอ่าปั๊มนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานแน่นอนนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะอ่านะครับกันทรงกันสาดนะติดมาให้ครบหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรจะต้องมาติดเพิ่มแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวดูกันในส่วนของ ขอบประตูกันบ้างนะฮะดูนะครับสภาพรถเดิมๆนะครับ อ่าเหมือนใหม่เลยนะฮะดูนะครับนี่หัวน็อตนะฮะสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับไม่มีถูกไขมาอย่างแน่นอนนะฮะอ่า โครงสร้างรถเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหลี่ยมสันคมชัดของตัวรถนะฮะราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะฮะอ่า เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวแกะกระดูกงูให้ดูนะครับ อ่าโอเค ดูนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะสวยงามนะฮะสำหรับ ตัวรถคันนี้นะฮะ นะฮะจัดเต็มแน่นอนนะครับราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับนี่ sport bar นะฮะอ่าติดมาเรียบร้อยนะครับในรุ่น X Series นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับดูนะฮะ รายละเอียดของตัวรถนะฮะนี่นะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะฮะอ่า มีกล้องถอยติดมาให้แล้วด้วยนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยสติกเกอร์ลายพิเศษสำหรับ X Series เท่านั้นนะครับนี่นะครับ อ่า X Series ติดอยู่นะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series นะฮะสำหรับคันนี้นะครับสี่ประตูยกสูงอ่ารายละเอียดของตัวรถนะครับเบื้องต้นนะฮะจะมีประมาณนี้เลยนะครับ อ่านะฮะแม็กไลเนอร์นะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลยนะฮะ อ่ะให้ดูกันชัดๆนะครับ สมบูรณ์นะครับรถสมบูรณ์และใหม่มากนะครับอ่า พี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถสี่ประตูอยู่นะฮะ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับดูนะครับเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังลายของ X Series โดยเฉพาะเช่นกันนะครับเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับตะเข็บแดงนะฮะแล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีแดงนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับโอ้โหไฟฟ้าสถิตผมตกใจเลยนะครับ <laughs> นี่นะฮะเบาะนี่พลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงว่าร่องรอยของการใช้งานนะครับเบาะสมบูรณ์แบบ ดูนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยดีกว่านะครับรถใหม่มากนะครับบันไดคงบันไดข้างนะครับนี่นะฮะแผงประตูนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะฮะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยนะครับ อ่าภายในสวยงามที่สุดเลยนะฮะเบาะหนังสวยสมบูรณ์นะครับ นี่นะฮะหลังคงหลังคานะฮะสภาพเดิมๆนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะฮะ เอามีรอยมีรอยมีรอยเจิมอยู่นิดนึงนะครับตรงหลังคานะฮะนี่นี่ผมซูมไปเห็นอ่ะมีรอยเจิมตรงนี้นะฮะไม่เป็นไรนะครับแต่รถโดยรวมแล้วสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับคันนี้นะฮะ X Series นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับเน้นย้ำกันไปให้ชัดๆนะฮะได้รถใหม่ๆแบบนี้ปีสิบแปดนะครับอ่าได้รถปีสิบแปดสวยๆ X Series แบบนี้นะครับดูนะฮะดีไซน์ของเขา อ่า ตัว X ติดอยู่นะครับนี่ดีไซน์ของ X Series นะครับ โฉบสวยมากๆนะฮะมือเปิดโครเมียมนะครับอ่ะ ตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกเงาๆแบบนี้เลยนะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ อ่ะกระจกมองข้ามปรับพับไฟฟ้านะครับอ่า สวยๆแบบนี้นะฮะพวงมาลัยนะฮะหนังเดิมจากโรงงานนะครับพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานเลยสวยๆเลยนะฮะไม่มีรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะครับตะเข็บแดงแบบนี้นะฮะ อ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูเบาะ เบาะสวยมากนะครับ X Series นี่นะฮะเบาะรูปทรงสปอร์ตนะครับอ่าเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับเป็น two-tone แบบนี้นะฮะเบาะหนังเดิมนะครับสวยๆเลยเบาะหนังของ X Series นะครับเบาะหนัง นุ่มนั่งสบายนะครับเนี่ย รองรับสรีระของเราได้ดีนะครับอ่าเป็นเกียร์กระปุกนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับคันนี้นะฮะอ่าเกียร์กระปุกหก speed เนาะ สวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนรถ ก็ไม่ค่อยอยากขึ้นเท่าไหร่นะฮะมันจะเปื้อนรอยเท้าผมนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นให้ดูนะฮะอ่าเป็นจอสัมผัสนะครับ ดี วี ดี อะไรได้หมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่า ดี วี ดี เอ็ม พี สาม อะไรก็ได้หมดนะครับ อาร์ ยู เอส บี จบๆเลยนะฮะเพราะมีกล้องหลังมาด้วยนะครับอ่าแอร์เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแอร์แอร์ปกติแล้วนะครับปรับสี่ระดับอ่าโอเคมี ดูนะครับ รายละเอียดของตัวรถนะครับเดิมๆใหม่ๆสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ เนี่ยนะครับดีไซน์ของเขานะฮะสวยงามนะครับทั้งคันนะครับใหม่เอี่ยมทั้งคันเลยนะฮะ อ่าถ้าไม่ติดว่าไมล์วิ่งมาแล้วก็ผมมองว่าเหมือนรถมือหนึ่งเลยครับอ่าผมให้ดูเอกสารนะครับของตัวรถนะฮะตัวเล่มนะครับนี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับรถมือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับนะฮะดีเซลนะฮะดูนะครับรายละเอียดของตัวเล่มรถนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเอกสารเอกสารมีครบนะครับไม่ต้องห่วงรถของทางเพชรยนต์นี่นะครับเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับดูรายละเอียดของตัวรถนะครับให้ดูกันเห็นๆนะฮะอ่านะฮะ นี่นะครับ D-Max X Series ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับปีสิบแปดนะฮะวิ่งมา สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับตัวรถนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะเพิ่มเสียงปรับเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้ปรับโหมดรับสายรอสายนะฮะบลูทูธอะไรก็ได้หมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวในส่วนต่อไป เดี๋ยวผมพาไปดูที่อ่า ห้องเครื่องนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สวยๆ สภาพสมบูรณ์มากเบาะนั่งสบายสุดๆเลยนะฮะดูนะครับดีไซน์ อ่า ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับรถสี่ประตูนะฮะ นะครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถสี่ประตูนะครับขับกลับบ้านช่วงปีใหม่นะฮะ คันนี้นะครับตอบโจทย์มากๆนะฮะสวยงามมากๆนะครับสีขาวแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหดูนะฮะดีไซน์ของเขานะครับสวยคมกริบนะฮะ ไม่มีที่ให้ติเลยนะครับเมื่อกี้พาเดินไปดูเห็นกันใช่ไหมครับรถไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะฮะรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับมีที่มันจะไม่เหมือนเดิมก็คือไมล์นั่นแหละครับเลขไมล์วิ่งมา สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะครับรถปีสิบแปดนะครับพี่นับดูนะรถปีสิบแปดเนี่ย ปีนี้ปีที่เท่าไหร่ยี่สิบสองรถสี่ปีวิ่ง สี่หมื่น ตกปีละหมื่นเองนะพี่อ่ะตกปีละหมื่นเองรถวิ่ง รถใช้งานปีละหมื่นเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับโอเค โอเคครับมันต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับอ่านี่นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี ไอ นะครับเครื่องยนต์ Isuzu นะฮะสวยงามนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกล้อหน้านะครับคู่หน้าอ่ะล้อคู่หน้าเป็นดิสเบรกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของฝากระโปรงก่อนดีกว่านะครับนี่นะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะฮะหัวน็อตยังไม่เคยถูกไขมาเลยนะครับอ่ะแบบนี้เลยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะกระโปรงอ่ะฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับจากโรงงานนะครับคันนี้เดิมแท้ทั้งคันนะฮะซีลยังกดนุ่มๆอยู่เลยนะครับอ่า นะครับนี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรติดอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะฮะรถสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอ่าดูคานแก้มขวานะครับอ่าแก้มซ้ายแล้วกันผมนับนับนับจากผมเนี่ยเป็นขวานะฮะเป็นแก้มซ้ายนะครับดูนะฮะหัวน็อตไม่เคยโดนไขมานะครับโครงสร้างของรถเนี่ยเดิมๆแน่นอนนะครับรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะดูกันให้เห็นเห็นชัดๆนะครับไฟหน้าเดิมเดิมทุกอย่างนะครับเดิมแท้ทุกอย่างจากโรงงานแน่นอนนะครับ อ่าสบายใจได้เลยในส่วนนี้นะฮะที่เหลือก็ตัดสินใจนะครับว่า ตอบโจทย์หรือเปล่านะครับคันนี้นะฮะรถใหม่ๆแบบนี้นะครับก็อย่าให้พลาดนะฮะอย่าให้พลาดนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่หาอยู่นะฮะก็อย่าให้พลาดนะครับฝากกันไว้ด้วยนะฮะอ่าสำหรับอ่า Isuzu D-Max X Series หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า X Series ปี สองพันสิบแปด นะครับราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะฮะอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ผมให้พาไปดูกันมานะครับรถเนี่ยใหม่ๆเลยนะฮะพลาสติกเบาะหลังนี่ยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะฮะอ่ารถสวยสมบูรณ์มากนะครับรถ สี่หมื่น โลรถสี่ปีเนี่ยใช้ปีละหมื่นเองนะพี่อ่าประมาณนี้เลยนะฮะก็ลองลองดูนะครับลองทบทวนดูนะครับลองตัดสินใจดูอ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผมเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์มา ถามรายละเอียดได้นะฮะตัวรถเป็นยังไงนะครับ อยากดูตรงไหน เดี๋ยวผมให้ดูต่อได้อีกนะครับ อยากดูคลิปตรงนี้อ่าผมไปถ่ายให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ขอแค่ติดต่อมาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะฮะเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะฮะอ่าจัดได้เต็มนะครับ จัดได้เต็มแน่นอนนะครับผ่อนอยู่นะฮะถ้า แปดสิบสี่ งวดก็ตกละอ่างวดละประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่ นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะอ่าประมาณนั้นดีกว่านะฮะประมาณไว้ก่อนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษจัดให้ได้นะครับจัดให้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะขับฟรี สี่สิบห้า วันถึง เก้าสิบ วันนะครับโอเคสำหรับโปรโมชั่นก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะตัวรถวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับ ที่ผมจะนำมารีวิวให้ชมทุกวันเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ